GLC 220D Coupe AMG นะคะ คันนี้ปี 2021 ค่ะ วารันตีเหลือยาวๆ ถึงปี 2024 นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวกันกับที่ผู้บริหารของเราคุณเน้งขับอยู่เลยค่ะ เป็นโฉมปัจจุบันอีกด้วยนะคะ วันนี้ออกที่ Benz Motor Mall ค่ะ ประหยัดไปเกือบ 2 ล้าน วันนี้ราคาเพียง 2.89 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจที่น่ารักนะคะ จาก Benz Motor Mall ทุกๆ คนเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับนันชูอีกหนึ่งไลฟ์นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนพิเศษค่ะ ที่ทาง Benz Motor Mall ของเรานะคะ จัดแคมเปญนะคะให้กับลูกค้าที่ออกรถยนต์นะคะ คือจองแล้วก็รับรถภายในเดือนตุลาคมนี้เลยนะคะ ที่จะต้องเป็นรุ่น SUV จาก Mercedes-Benz เท่านั้นค่ะ วันนี้มีแคมเปญอะไรบ้างมาฟังกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือให้ไปเลยค่ะสำหรับที่พักนะคะ มุติมายาค่ะ เป็นห้องพูลวิลล่าอีกด้วย เขาใหญ่ค่ะ ไปเที่ยวกันได้เลย ต่อที่ 2 นะคะ ลูกค้าจะได้รับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 5,000 บาทด้วยกันค่ะ และต่อที่ 3 นะคะ ลูกค้าก็จะได้นะคะ voucher รับประทานอาหารที่ร้าน Studio Best Steak House นะคะ ที่เขาใหญ่อีกด้วยมูลค่า 2,000 บาทด้วยกันค่ะ ตรงนี้ให้กับทุกคันทุกคนเลยที่ทำการจองรถยนต์ SUV จาก Mercedes-Benz นะคะ สำหรับเดือนนี้นะ ให้ไปหมดเลยนะคะ ไม่จำกัดจำนวนด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากไปเที่ยวหรูอยู่ดีฟินๆ แบบนี้นะคะ กับ Benz Motor Mall ของเราค่ะ ก็จองแล้วก็รับรถภายในเดือนนี้กันได้เลย เอาล่ะ แล้วสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะนันชูเนี่ยก็พาคันนี้ค่ะ มาฝากกันนะคะกับ GLC 220D Coupe AMG ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถในปี 2021 ค่ะ บอกเลยนะคะว่าวารันตีเหลือยาวๆเลยจนถึงปี 2024 ด้วยกันนะคะ แน่นอนว่าโอ้โห จัดเต็มอีกแล้วค่ะ เรามาเริ่มชมความสวยงามของเขากันเลยดีกว่านะคะ คันนี้นะคะโอ้โห คันหน้าบอกเลยกระจังหน้านะคะ Diamond Grille สวยๆเลยนะคะ กับโลโก้ทึบที่มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์ต่างๆนะคะ ไฟหน้าส่องสว่างได้ไกล ปรับสูงต่ำนะคะ อัตโนมัติค่ะ โอ้โห พูดเลยนะคะว่าด้านหน้าก็คือเท่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นกันชนด้านหน้าเอ้ยก็สวยมากๆเลยนะคะ ดุดุหล่อๆ เท่ๆเลยค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ ตรงนี้เป็นล้ออลอยนะคะ ขนาด 19 นิ้วด้วยกันค่ะ สี two-tone สวยๆ เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ 5 ก้านคู่นะคะ สวยมาก ล้อใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าด้วยความเป็นคูเป้นะคะ แต่ว่าก็ยังคงมีความดีไซน์เส้นสายด้านข้างเนี่ย ที่ยังมีความเป็นสปอร์ตมากๆอีกด้วยค่ะ ชอบความบันไดข้างตรงด้านนี้นะคะ ที่ทำมาเป็นสีแบบอลูมิเนียมอลลอยแบบนี้นะคะ ก็คือว่าตัดกันกับตัวรถได้สวยมากๆเลย แต่ด้านหลังเด็ดกว่านี้อีกมาดูกันค่ะ จะเห็นได้จากเส้นสายต่างๆนะคะ แล้วก็รับมากับด้านหลังแบบนี้ค่ะ ที่มีดีไซน์ความโค้งความมนนะคะขลับความเป็นคูเป้ไว้ได้อย่างชัดเจนมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟด้านท้ายนะคะ ที่เป็นดีไซน์ใหม่ค่ะ สว่างไสวมองเห็นแต่ไกลเลยสวยมากๆ ขอบโครเมียมแบบนี้นะคะ ช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับคูเป้คันนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ ระบบ 4MATIC นะคะขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยกันค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกันชนท้ายนะคะ ก็ดูเป็นแบบรูปทรงเส้นสายโค้งมนได้อย่างสวยงาม diffuser นะคะก็จะเป็นโครเมียมค่ะ ปลายท่อคู่แบบนี้นะคะโค้งมนสวยงามมากๆ ด้านหลังนะคะเราจะเปิดฝาท้ายด้วยการที่ดันไปที่โลโก้แบบนี้ 1 ครั้งค่ะ ก็จะเป็นการเปิดด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ด้านหลังพื้นที่เก็บของเนี่ยต้องบอกว่ากว้างขวางเลยนะคะ แล้วก็เรายังสามารถ เลื่อนตรงนี้นะคะ เอามาปิดเอาไว้ได้นะคะ เพื่อที่จะแบ่งพื้นที่เก็บของไว้ให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ดูสิคะพลาสติกยังอยู่เลย คือใหม่มากๆ รถออกมาไม่กี่ปีแต่ยังรักษาความใหม่ได้ขนาดนี้นะคะ และยังสามารถพับเบาะนะคะ โดยที่ ด้านหลังแบบนี้ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันด้านในนี่นะคะ แค่กด 1 ครั้งเท่านั้นเองนะคะ ใหม่ใหม่แบบใหม่กริบมากๆเลยนะคะ แล้วตอนปิดค่ะก็แตะ 1 ครั้งตรงด้านนี้ได้เลย ปิดด้วยระบบไฟฟ้าลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปชมความหรูหราภายในกันดีกว่าค่ะ เปิดเข้ามาในตัวรถนะคะ ก็ง่ายดายมากๆเลยก็คือเป็น keyless go โดยที่เราเนี่ยนะคะไม่ต้องใช้กุญแจใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็เข้ารถได้มาอย่างง่ายดายเลยนะคะ แล้วก็มาถึงด้านในเนี่ยทุกคนค่ะดูสิคะจัดเต็มมากๆเลย โอ้โห แบบสวยงามหรูหรามากๆนะคะ ต้องบอกว่าสะดุดตากับตัวรถนะคะ บรรยากาศภายในรอบๆตัวรถคือจะตกแต่งด้วยสี two-tone ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบดำแดงนะคะ จะช่วยเพิ่มความเป็นสปอร์ตมากๆ ตอนนี้นายชูไม่รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองนั่งอยู่บนรถ SUV เลยนะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับนั่งอยู่ในรถสปอร์ตยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ เบาะก็คือแบบกระชับลำตัวนั่งสบาย สีดำแดงนะคะ แล้วไม่พูดถึงไม่ได้เลยกับสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าด้านนี้เลยนะคะ เริ่มที่พวงมาลัยก่อนละกันเนาะ เพราะว่ามีสิ่งที่จะพูดเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ลูกเล่นค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย 3 ก้านมาเรียบร้อยเลยนะคะ ก็จะเป็น multifunction ค่ะ ควบคุมไม่ว่าจะเป็นการโทรเข้าโทรออกเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าเข้าเมนูต่างๆเนี่ยผ่านทางพวงมาลัยได้เลยนะคะ ก็ง่ายมากๆ ตรงนี้นะคะหน้าจอเองนะคะจะไม่ได้เป็นมาตรวัดแบบที่เป็นเข็มละ ก็จะเปลี่ยนเป็นดิจิตอลนะคะ ซึ่งมันมีความหรูหราทุกคนดูสินะคะ เป็นแบบว่า Live Cockpit ตรงด้านนี้เลยนะคะ คือเท่มากๆเลยทีเดียวค่ะ แล้วหน้าจอก็เป็นระบบสัมผัสมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมี การเชื่อมต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือว่าจะเป็น Android ต่างๆ ก็ได้นะคะอ่ะก็จะมีนะคะตั้งค่าต่างๆได้เลยนะคะ มีกล้องนะ มีกล้องให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วแน่นอนว่าเดี๋ยวเราขยับกันมาด้านนี้นะคะ trim เนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียม brush นะคะ ตั้งแต่ตรงกลางมาถึงด้านข้างขอบประตูกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วแอร์เนี่ยแยกซ้ายแยกขวาเรียบร้อยนะคะ มาถึงด้านนี้ก็จะมี touchpad นะคะ ก็ควบคุมระบบต่างๆนะคะ ผ่านทาง touchpad ก็ได้ เช่นเดียวกันค่ะ มี Navigator นำทางให้เรียบร้อย ตรงนี้จะมีในส่วนของ Dynamic Select ด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นการเลือกโหมดการขับขี่ค่ะ มีให้เลือกถึง 4 โหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Individual นะคะ Sport Comfort หรือว่า Eco ค่ะ เลือกโหมดการขับขี่ที่คุณชื่นชอบได้เลย ขับในเมืองก็เลือกโหมดหนึ่ง ออกนอกเมืองก็ได้ก็เลือกเป็นโหมดที่คุณสามารถขับได้อย่างสบายๆได้เลยนะคะ มีพื้นที่เก็บของวางแก้วน้ำต่างๆ ใส่โทรศัพท์มือถือได้นะคะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นระบบช่วยจอดด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็จะแบบมีกล้องนะที่อยู่ด้านข้างของตัวรถนะคะ ก็จะช่วยคำนวณการช่วยจอดต่างๆนะคะ คือเป็นระบบที่ทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นนะคะ พูดเลยว่าชอบมากๆเลยทีเดียวค่ะ สบายกว้างขวางเบาะคู่หน้าปรับด้วยระบบไฟฟ้าได้นะคะ พร้อมกับ Memory จดจำตำแหน่งค่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูความสบายที่ด้านหลังกันบ้างค่ะ และนี่คือด้านหลังนะคะ หลังจากที่เรากดไปที่ด้านหลังเนี่ยนะคะ ที่คือพับเบาะลงมาเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของนะคะ จะเห็นได้เลยว่าพื้นที่เก็บของนี่ยาวมาก คิดว่าเป็นเตียง 5 ฟุตได้เลยนะคะ คือมันเก็บของเพิ่มเติมได้อีกเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวขออนุญาตพับเก็บขึ้นไปก่อน อ่ะแบบนี้เลยนะคะอ่ะถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าเอ๊ะ coupe เนี่ยด้านหลังอ่ะมันจะเตี้ยหรือเปล่านะคะ พื้นที่บริเวณ headroom จะเหลือเยอะหรือเปล่า ต้องบอกว่านั่งอย่างสบายๆนะ ไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดอะไรค่ะ ข้างหลังก็ยังรู้สึกสัมผัสได้ถึงความสปอร์ตของคันนี้อยู่นะคะ legroom ไม่ต้องพูดถึงเลย สบายๆแบบนี้เลยค่ะ ออกต่างจังหวัดไปไหนไกลๆได้เลยนะคะ คือมันออกแบบมาได้อย่างลงตัวมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้เนี่ยนะคะก็คือใช้เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 2,000 cc Turbo นะคะ อยู่ที่ 195 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดอีกด้วยค่ะ แรงเร้าใจทีเดียวเลยค่ะ และสำหรับ GLC 220D Coupe นะคะ คันนี้เนี่ยนะคะ AMG ด้วยนะ คือคันนี้ร่วมแคมเปญนะคะ อย่าลืมนะคะ ขอย้ำแคมเปญอีกหนึ่งรอบแล้วกันค่ะสำหรับท่านใดก็ตามนะคะ ที่จองรถยนต์ Mercedes-Benz ที่เป็นรุ่น SUV ทุกรุ่นทุกคัน เน้นเลยนะคะ ถ้ามา 10 รุ่น 10 คัน ก็คือได้ไปทุกคนเลย วันนี้คุณจะได้รับที่พักนะคะ ที่มุติมายาห้องพูเวลล่า ที่เขาใหญ่ไปเลยค่ะ 1 คืนด้วยกันนะคะ บัตรเติมน้ำมันอีก 5,000 บาทค่ะ และนะคะ gift voucher รับประทานอาหารค่ะ ที่ Studer Best Steak House นะคะ มูลค่า 2,000 บาทด้วยกัน กินหรูอยู่ดี อิ่มอิ่มฟินฟินนะคะ ไปกับ Benz Motor Mall ค่ะสำหรับคันนี้ถ้าเกิดออกรถใหม่ป้ายแดงเลย เป็น 4 ล้านเลยนะคะทุกคนค่ะ แต่วันนี้ที่ Benz Motor Mall ให้คุณได้ประหยัดไปเป็นล้านเลยทีเดียวค่ะ ราคาตอนนี้นะคะอยู่ที่ 2,890,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะเป็นเจ้าของนะคะ พูดเลยว่าวารันตีเหลือยาวๆไปเลยจนถึงปี 2024 ค่ะ ถ้าใครสนใจตกหลุมรักไม่ไหวกันแล้ว ติดต่อเข้ามากันเยอะๆนะคะ ที่หมายเลขที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับไลฟ์หน้านะคะนันชุจะพาไปแนะนำรถคันไหน รุ่นไหนสวย รุ่นไหนน่าสนใจกันบ้าง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับไลฟ์นี้ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด Subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ